สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ญาติยื่น ห้า ล้าน ไม่เป็นผลใบเตยนอนคุกต่อ หลังศาลยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวญาติยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาทไม่เป็นผล ใบเตยสุธีวรรณ นอนคุกต่อ หลังศาลยกคำร้อง ปล่อยตัวชั่วคราวครั้งที่สอง เกรงจะหลบหนี อัปเดตล่าสุดคดีใบเตยสุธีวรรณ หลังโดนจับกุมกับพร้อมกับสามีดีเจแมน ในคดีฉ้อโกง Forex ทรี ดี กับพวกจำนวน สาม ข้อหา ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวนั้นถูกคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง และตัดผมสั้นตามระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งที่รู้ข่าวว่าภูมิ แฟนน้องชายใบเตยเสียชีวิต อาการใบเตยไม่ค่อยดี ช็อกมาก เพราะรู้จักกันมานานเกิน สิบ ปี และคอย support ช่วยเหลือกันมาตลอด เจ้าตัวสะเทือนใจมาก และนั่งสวดมนต์อุทิศส่วนกุศล ให้จากเรือนจำ ตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยทางด้านสื่อได้รายงานว่าก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาวคำร้องเป็นจำนวนเงินสด ห้า ล้านบาท แต่ขอปล่อยตัวชั่วคราวมาครั้งหนึ่งแล้ว ในวันที่อัยการนำตัวมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญา แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว หากว่าเห็นว่ามีการทำเป็นกระบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลหายวงกว้างพฤติกรรมเป็นเรื่องที่ร้ายแรง จำเลยถูกฟ้องว่ากับพวกกระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี ทำให้ขณะนี้ใบเตยยังถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางเหมือนเดิม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ